ยินดีต้อนรับสู่ช่องฟังนิยายกับมีดสเตอร์วีก่อนจะรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปที่ห้าร้อยเจ็ดทำลายขีดจำกัดสี่ครั้งทำเอาผู้ชมช็อกจิตตกะไม่มีใครสามารถอธิบายความฉลาดและไหวพริบของหมัดนี้ได้ทุกคนสามารถเห็นเพียงแสงที่เจิดจ้าจุดสีแดงนับพันลอยอยู่ในแสงและแต่ละจุดหมายถึงดวงดาวในทันที มันทำให้ผู้คนรู้สึกถึงความฝันที่พร่ามัวจากนั้นความฝันก็สลายอย่างรวดเร็ววิหกศักดิ์สิทธิ์สามขาที่งดงามมีปีกสีทองสยายปีกออกแล้วบินออกไป ร่างของมันสะท้อนสู่สายตาผู้คนนับไม่ถ้วนและรูม่านตาของเกรก็หดลงอย่างรวดเร็วเพราะความตกใจ Blue Flame Crystal Barrier เกรตอบสนองอย่างรวดเร็วภายในพริบตาน้อยกว่าหนึ่งในพันเหมือนต้นหอม สิบนิ้วประสานกันหน้าออกอเปลวไฟสีน้ำเงินจำนวนนับไม่ถ้วนพวยพุ่งออกมาควบแน่นเป็นชั้นของผนังคริสตัลสีน้ำเงินต่อหน้าเธอให้ความรู้สึกถึงการทำลายไม่ได้แต่หมัดของลูเชงล้มลงและกระแทกกับกำแพงคริสตัลสีน้ำเงิน กำแพงคริสตัลสีน้ำเงินขัดขวางมันเล็กน้อยจากนั้นคลิกคลิกและแตกแล้วมีช่องว่างดำขาวดำขาว ซ้ำแล้วซ้ำอีกและสลับกันประกายแสงแห่งความว่างเปล่ากระเด็นออกมาเหมือนเศษขยะลมหายใจแห่งการทำลายล้างพ่นออกมาสี่ขีดจำกัดพังทลาย สีหน้าของเกรดูตกตะลึงก่อนที่เธอจะทันได้โต้ตอบอะไรไปมากกว่านี้ กำปั้นของลูเชงได้พุ่งตรงเข้าสู่ร่างกายของเธอแล้วนิ้วทั้งห้ากางออกในทันใดส่งเสียงดังเหมือนมีดเขาคว้าคอเธอทันทีและยกทั้งชีวิตของเธอขึ้นในชั่วพริบตา ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวขนาดใหญ่ก็เงียบสงัดพอๆกับสนามกีฬาและความยุ่งเหยิงทั้งหมดก็หายไปอย่างเงียบๆในขณะนี้ทุกคนจ้องไปที่เหตุการณ์ตรงหน้าอย่างว่างเปล่าลูเชงผู้ยิ่งใหญ่และสง่างาม ผู้ซึ่งหล่อเหลาราวกับเทพแห่งดวงอาทิตย์บีบเกรด้วยมือข้างเดียวด้วยการแสดงออกที่ไม่แยแสเปลวไฟสีทองที่ไหลออกมาจากร่างกายของเขากวาดกลืนเปลวไฟสีน้ำเงินอย่างบ้าคลั่ง หลายคนลุกขึ้นจากตำแหน่งโดยไม่รู้ตัวด้วยสีหน้าไม่เชื่อบนยานอวกาศลำหนึ่งชายวัยกลางคนผมสั้นสีแดงและรูปร่างหน้าตาค่อนข้างคล้ายกับเกรดูงุนงงราวกับไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองและเหม่อลอยไปชั่วขณะ ในที่นั่งผู้ชมสูงสุดใบหน้าของผู้พูดทั้งหมดก็ถูกย้ายเช่นกัน จากนั้นทุกคนก็ได้ยินลูเชงพูดกับเกรอย่างใจเย็นฉันพูดมานานแล้วว่าถ้าคุณต้องการตรวจสอบความเป็นอมตะ คุณต้องเตรียมพร้อมที่จะหลั่งเลือดดูเหมือนว่าคุณจะยังไม่พร้อมเต็มที่ ในขณะที่เขาพูดลูเชงก็ผลักไปข้างหน้าด้วยมือขวาของเขาราวกับกำลังทิ้งกองขยะ เกรถูกโยนออกจากวงแหวนการแข่งขันของดาวเคราะห์น้อยด้วยท่าทางสบายสบายเหตุการณ์เงียบไป สองสาม วินาทีผู้ตัดสินที่รับผิดชอบการตัดสินกลับมามีสติสัมปชัญญะ และรีบประกาศเสียงดังลูโลเชงชนะในเขตยามูสตาบูมด้วยการประกาศนี้ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวก็ระเบิดออกความวุ่นวายครั้งก่อนกลับมาอีกครั้งผู้คนนับไม่ถ้วนยืนขึ้นด้วยอารมณ์ตะโกนและพูดถึงชื่อของหลู่เซิง ย่า หมัดเดียวฆ่าทันที ลูเชงฆ่าเกรด้วยหมัดเดียว ระดับที่สิบและระดับที่สองระดับที่สิบสอง ฟอทีละคนนี่คือพลังของสายเลือดระดับอมตะหรือไม่ มันยังยิ่งใหญ่กว่าสถานะของหลวนอีกด้วย ล้อเล่น ไม่อย่างนั้นจะเรียกว่าสายเลือดอมตะที่ออกมาหนึ่งครั้งในรอบล้านปีได้อย่างไร ฮ่าฮ่าฉันชนะแล้ว ฉันชนะเดิมพัน ชนชั้นอมตะจงเจริญ ลูเชงคือพ่อของฉัน พิธีกรของการแข่งขันยังตะโกนเสียงดังด้วยไมโครโฟน รู้สึกกระวนกระวายใจราวกับว่าพ่อของเขาเพิ่มพี่น้องให้กับเขา เหลือเชื่อ เหลือเชื่อเกินไปแล้ว โดยไม่คาดคิดเกรซึ่งได้รับการเลื่อนระดับเป็นระดับสิบสองจะไม่สามารถเอาชนะลูเชงได้ในที่สุด ด้วยหมัดเดียวลูเชงซึ่งแสดงความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเขาเอาชนะเกรด้วยหมัดเดียว นี่คือสายเลือดอมตะในตำนาน เกมนี้ดีขึ้นเรื่อยๆ และผมแทบรอไม่ไหวแล้วสำหรับผู้เล่นที่จะเล่นเกมนี้ ในที่นั่งผู้ชมสูงสุดใบหน้าของบุคคลระดับผู้พูดทั้งหมดก็เต็มไปด้วยความตกใจเช่นกัน ทำลายขีดจำกัดสี่ครั้ง คุณสามารถทำลายขีดจำกัดสี่ครั้งในระดับที่สิบได้หรือไม่ ไอ้หนูฉันยังทำไม่ได้ เมื่อหลู่เซิงเลื่อนขั้นเป็นสิบสอง พลังการต่อสู้ของเขาควรทะยานไปถึงระดับใด เมื่อฟังการสนทนาของทุกคนดันหลอบ และประธานเจ้าหน้าที่บริหารของแนวร่วมบังคับใช้กฎหมายเขตยามูสตาต่างก็ยิ้มแย้มรู้สึกสดชื่นราวกับดื่มน้ำเย็นๆชื่นใจในฤดูร้อนดันหลอบไม่สามารถช่วยได้และพูดกับประธานของเขตฮิลสตาด้วยรอยยิ้ม ดูเหมือนว่าลูเชงยังมีคุณสมบัติที่จะต่อสู้กับมันโรในที่สุดสิ่งที่คุณคาดว่าจะเห็นก็จะปรากฏให้เห็นในที่สุดประธานเขตฮิลสตามีสีหน้าอัปลักษณ์บนใบหน้าของเขาและพูดด้วยรอยยิ้มเสแสร้ง ใช่มันน่าทึ่งจริงๆอย่างไรก็ตามมอนโรเทียบไม่ได้กับเกรเท่านั้นฮิฮิขณะที่เขาพูดเขาก็หันศีรษะไปออกไปเหลือเพียงให้ดันหลอบอยู่ด้านหลังศีรษะดันหลอบไม่โกรธเช่นกันยังคงยิ้มอยู่ทั่วหน้า จนถึงตอนนี้ลูเชงทำให้เขาประหลาดใจมากเกินไปซึ่งเกินความคาดหมายเดิมของเขามาก การแสดงออกของลูเชงสงบตั้งแต่ต้นจนจบหลังจากเอาชนะเกรได้เขาก็เดินออกจากสนามไปทีละก้าว ทุกครั้งที่เขาก้าวลวดลายสีทองที่งดงามบนร่างกายของเขาและโทเทมดวงอาทิตย์ก็จางหายไป ประกายแสงของพระอาทิตย์ยามเที่ยงผมสีทองค่อยๆจางลงอย่างช้าๆลูเชงรู้สึกว่ามีสายตาจับจ้องมาที่เขาจากรอบสนามทดสอบ บางส่วนเต็มไปด้วยความตกใจบางส่วนเต็มไปด้วยความกลัวบางส่วนเต็มไปด้วยความหวาดกลัว บางส่วนมันคือจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ที่แข็งแกร่งและความเย็นชาจากการจ้องมองนี้หลู่เซิงเห็นชายคนหนึ่งที่มีผมสีขาวเหมือนน้ำตกธารน้ำแข็งกำลังจ้องมองมาที่เขาอย่างตั้งใจมอนโร เมื่อเขามองข้ามไปมอนโรไม่เพียงไม่สะดุ้งเท่านั้นแต่เขายังรุนแรงขึ้นอีกด้วยการจ้องมองนี้ทำให้ลูเชงรู้สึกราวกับว่าเขากำลังถูกจับตามองโดยคนนิสัยเสียเขารู้สึกอึดอัดอยู่พักหนึ่ง และหันไปพร้อมกับขมวดคิ้วนอกจากนี้ยังมีการจ้องมองที่มีความหมายแปลกๆที่ลูเชงไม่สามารถอธิบายได้เขาพยายามค้นหาแต่ไม่พบอะไรทันทีที่ลูเชงลงจากเวทีเขาก็เห็นใบหน้าของฟา เต็มไปด้วยความตื่นเต้นตื่นเต้นและแม้แต่ร่องรอยของความชื่นชมในฐานะผู้นำทางของลูเชงในท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวในอดีตตอนนี้ฟ้าต้องมองเขาด้วยสายตาที่จ้องมองขึ้น ลองนึกถึงเวลาที่คุณเคยประสบมาก่อนและหลังจากนั้นไม่ถึงปีด้วยซ้ำฟ้าอดไม่ได้ที่จะเต็มไปด้วยอารมณ์ โลกนี้ช่างน่าอัศจรรย์จริงๆลูเชงนั่งลงอย่างสบายๆในพื้นที่รอและไม่นานหลังจากที่เขานั่งลงเขาก็ได้รับสายวิดีโอจากลูคิงเง่ทันทีที่ทำการเชื่อมต่อใบหน้าของลูคิงเง่ ที่ไม่สามารถตื่นเต้นไปกว่านี้ได้ก็กระโดดออกมาพี่แกเมียจ๋าเมียหล่อจริงๆคุณเป็นพี่ชายที่รักของฉันจริงๆเหรอ ผมสีบลอนด์นั่นเกิดขึ้นได้อย่างไรคุณต้องสอนฉันในภายหลังเจ๋งลูเชงกำลังพูดคุยกับลูคิงเง่ด้วยรอยยิ้มเมื่อจู่ๆเขาก็รู้สึกว่าการจ้องมองที่อธิบายไม่ได้ก่อนหน้านี้ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ทันใดนั้นเขาก็หันศีรษะไปมองแต่เห็นเพียงท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวอันเงียบสงบใครวะลูเชงขมวดคิ้วเล็กน้อยดวงตาของเขาเย็นชาเล็กน้อยครั้งต่อไปเกมดำเนินต่อไปหลังจากที่แอลยูเชงเอาชนะเกรระดับสิบสองด้วยร่างกายระดับสิบ แม้ว่าการแข่งขันที่ติดตามมาจะน่าตื่นเต้นแต่ก็ไม่มีใครสามารถเอาชนะเขาได้ลูเชงในร่างอีกาทองคำทำให้ทุกคนตกใจและประหลาดใจมากเกินไปจนถึงรอบที่สอง ของรอบชิงชนะเลิศหลายคนยังคงจมอยู่กับมันและไม่ฟื้นตัวเป็นเวลานานและการจ้องมองที่อธิบายไม่ได้นั้นยังคงปรากฏอยู่การจ้องมองนี้ทำให้ลูเชงรู้สึกอึดอัดอย่างมาก มันทำให้เขารู้สึกราวกับว่าเขากำลังตกเป็นเหยื่อของใครบางคน แต่ทุกครั้งที่เขาพยายามมองหาสายตากลับหายไปอย่างไร้ร่องรอยราวกับไม่เคยปรากฏมาก่อนภายใต้การคุกคามของการจ้องมองนั้น หลู่เซิงก็หงุดหงิดเล็กน้อยเช่นกันถ้าหาไม่พบแสดงว่ากำลังจิตยังสูงกว่าข้าการบ่มเพาะทางจิตวิญญาณของฉันอยู่ที่ระดับสูงสุดที่สิบเอ็ดและผู้ที่สามารถเหนือกว่าฉันได้อย่างน้อยต้องไปถึงระดับสิบสอง อัญญประกาศคู่ใครในสนามที่สามารถไปถึงระดับที่สิบสองยกเว้นผู้พูดที่เป็นผู้ชมสูงและเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายเป็นต้นมีเพียงมอนโรและเคียนยูชูความสนใจของมอนโรในตัวเองนั้นชัดเจนมากจนสามารถตัดออกได้ ดังนั้นลูเชงมองไปที่ตำแหน่งบางอย่างอย่างครุ่นคิดฉันเห็นชายหนุ่มในชุดลำลองที่มีนิสัยเรียบร้อยนั่งเงียบๆชายหนุ่มจ้องไปที่เวทีการแข่งขันสีหน้าของเขาเรียบเฉยและเขาไม่เคยเหลือบมองลูเชง ตั้งแต่ต้นจนจบดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรในโลกนี้ที่เขาสนใจอีกแล้วเขาเหรอลูเชงขมวดคิ้วและคิดในไม่ช้าเขาก็หยุดคิดได้หรือเปล่าครับลูเชงแอบตัดสินใจและพูดว่า ถ้าคุณเจอมันให้ฆ่ามันก่อนแล้วค่อยพูดถึงมันฉันยอมฆ่าคนผิดดีกว่าปล่อยมันไป อย่างไรก็ตามแม้ว่านี่จะเป็นการแข่งขันแต่ก็อนุญาตให้มีการบาดเจ็บล้มตายระหว่างการแข่งขันได้ อย่างไรก็ตามการจ้องมองนี้ทำให้ลูเชงนึกถึงทีละคนเมื่อเทียบกับโรงไฟฟ้าระดับที่สิบสองพลังจิตของฉันดูเหมือนจะยังบกพร่องอยู่มาก ดังนั้นคุณต้องปรับปรุงอย่างรวดเร็วเมื่อคิดถึงเรื่องนี้หลู่เซิงก็ยื่นมือออกไปและแตะเบาๆที่กึ่งกลางคิ้วของเขาในส่วนลึกของจิตใจของเขามีของขวัญที่เปื้อนฝุ่นจากเพื่อนสาวกจากจักรวาลอื่นณตอนนี้ ปลดบล็อกสามอย่างเงียบๆตอนที่ห้าร้อยแปดตำนานใหม่ปะทะตำนานเก่ารอบที่สองของรอบชิงชนะเลิศเจ็ดเป็นสี่ยังอยู่ในรูปหอวย บัตรประจำตัวของคนที่เหลืออีกเจ็ดคนในสนามสว่างขึ้นจากนั้นบนหน้าจอขนาดใหญ่บนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวลูเชงผงะเล็กน้อยเมื่อเขาเห็นผลลอตเตอรี่ปรากฏว่าเขาไม่มีคู่แข่งกล่าวอีกในหนึ่ง เขาจับสลากเปล่าในรอบนี้ลาก่อนโชคดีลูเชงชำเลืองมองไปยังที่นั่งผู้ชมสูงสุดโดยไม่รู้ตัวเขาคิดในใจ อาจเป็นปฏิบัติการลับก็ได้ในขณะเดียวกันที่นั่งผู้ชมสูงสุดดันหลอบผู้จัดงานของคุณปฏิบัติการลับหรือไม่ ประธานทุกคนของสตาร์ดิสตริกมองดันหลอบด้วยสายตาแปลกๆดันหลอบไม่มองไปด้านข้างด้วยสีหน้า อย่ามองฉันแบบนั้นฉันไม่ได้ทำอะไรไม่สำคัญว่าจะเป็นการปฏิบัติการของกล่องดำหรือไม่ ยังไงก็ตามมันเป็นความแตกต่างระหว่างการเล่นมากกว่าหนึ่งเกมกับน้อยกว่าหนึ่งเกมลูเชง ดูผลลอตเตอรี่ของคนอื่นอีกครั้งคู่ต่อสู้สองคนที่คู่ควรกับ สี่ร้อยแปดสิบ ความสนใจมากที่สุดมันโรและเคียนยูชูถูกเซอย่างสมเหตุสมผล โดยเผชิญหน้ากับเมล็ดพันธุ์อันดับต้นๆของภูมิภาคดาวอีกสองแห่ง มีความเป็นไปได้สูงที่เราจะพบกันในรอบชิงชนะเลิศ แอลยูเชงไม่ได้ตั้งใจจะดูเกมต่อและบอกฟ้าที่อยู่ข้างๆว่าฉันจะนอนสักพักปลุกฉันหลังจบเกมโอเคเอ๊ะฟ้าพยักหน้าโดยไม่รู้ตัวจากนั้นจู่ๆ ก็กลับมามีสติสัมปชัญญะและมองไปที่ลูเชงด้วยความประหลาดใจใกล้จะถึงรอบสุดท้ายแล้วคุณยังนอนอยู่หรือเปล่า เวลานี้คุณยังนอนได้ไหมไททาเนียมทรูบอดี้บนเวทีการแข่งขันดาวเคราะห์น้อยชายหนุ่มในชุดต่อสู้สีดำที่มีลักษณะดุร้ายคำรามชุดรบสีดำบนร่างของเขาเปิดออก และแสงสีเงินที่ไม่มีใครเทียบได้ก็พุ่งออกมาจากร่างอันสง่างามของเขาครู่ต่อมาร่างของชายหนุ่มปกคลุมไปด้วยสีเงินแวววาวทั้งผมตาฟัน ทั้งตัวเป็นสีเงินเหมือนร่างมนุษย์ที่ทำจากไททาเนียมอัลลอยทั้งหมดออร่าของเขาก็ทรงพลังและระเบิดได้มุมปากของชายหนุ่มยกขึ้นใบหน้าของเขาแสดงออกถึงความตื่นเต้นและความบ้าคลั่ง และกำปั้นของเขากระแทกเข้าที่หน้าอกของเขาทำให้เกิดเสียงกระทบที่ดังและทรงพลังมอนโรฉันเสียเธอไปเมื่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีก่อนตอนนี้อวตารเสาไททาเนียมของฉันก็เสร็จสมบูรณ์แล้วฉันขออ ก่อนที่ชายหนุ่มจะพูดจบแหวนเงินในดวงตาของเขาก็หดลงทันทีร่างของเซนฮานปรากฏขึ้นต่อหน้าเขาคำรามชายหนุ่มคำรามและต่อยร่างนั้นอย่างรุนแรงแสงสีเงินพร่างพราวอย่างไม่มีใครเทียบได้เปล่งออกมาจากกำปั้นขนาดใหญ่ ราวกับดวงอาทิตย์สีเงินดวงเล็กๆแต่วินาทีต่อมาพระอาทิตย์ดับลงมือเรียวขาวขนาดใหญ่จับกำปั้นของเขาไว้แน่นพลังทั้งหมดของกำปั้นเทใส่มันแต่มันก็เหมือนกับวัวโคลนที่ตกลงไปในทะเลโดยไม่มีคลื่นใดๆชายหนุ่มจ้องมองกำปั้นของเขาอย่างว่างเปล่าใบหน้าของเขาหายไปครู่หนึ่งจากนั้นเขารู้สึกชาเมื่อเบิกตากว้างเขาเห็นกระแสน้ำเย็นสีขาวราวกับหิมะที่น่าสะพรึงกลัวพุ่งขึ้นมาจากกำปั้นของเขาอย่างบ้าคลั่ง ไม่ว่ากระแสความเย็นสีขาวจะผ่านไปที่ใดตัวเรือนไทเทเนียมสีเงินจะแตกออกทีละชิ้นใบหน้าของชายหนุ่มแสดงความหวาดกลัวและเขาโพล่งออกมาด้วยความไม่เชื่อ เป็นไปได้อย่างไรบูมอัญญประกาศคู่ถูกกัดกร่อนด้วยอากาศที่หนาวเย็นร่างสีเงินขาดรุ่งริ่งลอยออกมาจากสนามประลองมอนโรซึ่งมีผมราวกับน้ำตกน้ำแข็งยืนอยู่อย่างภาคภูมิในความว่างเปล่า สายตาเย็นชาของเขาสะท้อนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวผ่านหน้าจอขนาดใหญ่หลายคนมองที่ดวงตาเหล่านี้รู้สึกเย็นเยือกจากหัวใจและลดศีรษะลงโดยไม่ได้ตั้งใจ มอนโรตรวจดูผู้ชมราวกับราชาที่เดินออกจากธารน้ำแข็ง และสายตาของเขาก็จับจ้องไปที่ชายหนุ่มที่ดูเหมือนกำลังนอนหลับตาดวงตาของเขาแข็งค้างเล็กน้อยแต่มันก็กลับมาเป็นปกติอย่างรวดเร็วและเดินลงจากเวทีพร้อมกับเสียงกรนเบาๆเมื่อมอนโรออกจากสนาม บรรยากาศในสนามดวงดาวที่ดูเหมือนจะถูกแช่แข็งด้วยความหนาวเย็นก็ละลายลงทันทีและผู้คนนับไม่ถ้วนลุกขึ้นยืนและตะโกนชื่อของมอนโรเรือนจำดาบเซินหลัว บนเวทีการต่อสู้เคียนยูชูซึ่งแต่งตัวสบายๆได้ยิงดาบสีทองที่มีความยาว หนึ่งหมื่น เมตรออกมาแก๊งดาบนับไม่ถ้วนเต้นรำไปรอบๆคู่ต่อสู้อย่างรวดเร็วสร้างวงล้อดาบปล่อยอากาศอันน่าสะพรึงกลัวของการตัดและรัดคอในเวลาเพียงไม่กี่ลมหายใจคู่ต่อสู้ของเคียน ยูชูก็ถูกบังคับให้ยอมจำนน เขายังเป็นอัจฉริยะอันดับหนึ่งในพื้นที่หนึ่งดาวและเป็นเจ้าของร่างกายชีวิตที่ไม่ธรรมดาของฮูอียูนายสตาร์แต่เมื่อเขาสะดุดออกจากวงล้อดาบร่างกายของเขาก็เต็มไปด้วยบาดแผลและรอยฟกช้ำ และไม่มีเนื้อที่ดีแม้แต่ชิ้นเดียวบนร่างกายของเขาเคียนยูชูคลายนิ้วทั้งสิบของเขาและดาบสีทองทั้งหมดในเวทีการแข่งขันก็สลายไปเขาหันศีรษะไปพบกับดวงตาคมคู่หนึ่ง เมื่อเผชิญหน้ากับการจ้องมองที่เฉียบคมและเย็นชาของอีกฝ่ายเคียนยูชู หลีกเลี่ยงและเซโดยไม่ตั้งใจเขาก้าวลงจากเวทีด้วยวิธีที่ต่ำมากเหมือนฤาษีผู้ไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆกับโลก แต่ไม่มีใครเห็นว่าระหว่างที่เขาก้าวลงมาสายตาของเขาดูเหมือนจะจับจ้องไปที่ใครบางคนในทิศทางหนึ่งและตำแหน่งหนึ่งในพื้นที่รอ บางครั้งเผยให้เห็นแสงที่ดุร้ายและโลภเหมือนสัตว์ร้าย น่าเสียดายที่มันหายไปในไม่ช้าหลูเซิงหลูเซิงฟาเรียกสองสามครั้งแต่เห็นว่าคนหลังไม่ไหวติงเอื้อมมือออกไปอย่างลังเลพิจารณาว่าจะปลุกอีกฝ่ายดีหรือไม่ในขณะนี้ลูเชงซึ่งกำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้ ลืมตาขึ้นทันใดดูเหมือนว่าจะมีแสงสีแวบขึ้นมาในทันทีและแฟเออร์ก็ปรากฏตัวขึ้นด้วยความมึนงงชั่วครู่เมื่อเขากลับมารู้สึกตัวเขาก็เห็นว่าหลู่เซิงยืนขึ้นแล้วจบรอบที่สองแล้วฟอรีบลุกขึ้นพยักหน้าแล้วพูดว่ารอบที่สามกำลังจะมาเร็วๆนี้และผลการจับสลากจะออกแล้วการแสดงออกของลูเชงขยับเล็กน้อยและเขาเงยหน้าขึ้นมองที่หน้าจอขนาดใหญ่ฉันเห็นผลลัพธ์สองชุดที่แสดงบนหน้าจอขนาดใหญ่ หนังสือขนนกพันเล่มจากเขตจี้หลานสตาปะทะเสือคำรามจากเขตมันหยุนสตาลูเชงภาคซับจัปปิเตอร์ปะทะภาคฮิวมันโร มอนโร ลูเชงรู้สึกบางอย่างและมองไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งในพื้นที่รอโดยไม่รู้ตัว มันบังเอิญมากที่ร่างหนึ่งก็ยืนขึ้นจากตำแหน่งของเขาเช่นกัน มองเขาด้วยดวงตาที่ลุกโชน ดวงตาที่สงบและเย็นชาสบเข้ากับความว่างเปล่า ราวกับมีประกายไฟสาดเข้ามาตั้งแต่หวยออกท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวก็เต็มไปด้วยงานรื่นเริง การแข่งขัน Interstellar Martial Arts Genius Exchange ได้มาถึงจุดสูงสุดแล้วในขณะนี้ลูเซิง versus มอนโร เจ้าของสายเลือดอมตะที่ออกมาหนึ่งครั้งในรอบล้านปี ภูมิภาคดาวที่มีชื่อเสียงมากสามารถเรียกได้ว่าเป็นเจ้าเหนือหัวของรุ่นน้องในเวลานี้ ในการจัดอันดับรายการเปอร์เซ็นต์การชนะบนหน้าจอขนาดใหญ่บนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว ทั้งสองยังอยู่ในอันดับที่หนึ่งและสองตามลำดับ อาจกล่าวได้ว่าการต่อสู้ระหว่างลูเชงและมันโร มันลุ้นและลุ้นกว่านัดชิงการต่อสู้ครั้งนี้เกือบจะเทียบเท่ากับการต่อสู้ครั้งสุดท้าย ใครก็ตามที่สามารถชนะได้เกือบจะถือเป็นผู้ครองผลสุดท้าย มอนโรน้ำแข็ง มอนโร ลูเจิ้งเสียงโห่ร้องของผู้ชม สองจุดหนึ่ง หลายร้อยล้านคนเขย่าท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว ซึ่งบดบังเสียงของผู้ดำเนินรายการ ในบรรยากาศเช่นนี้แม้แต่คนที่ใจเย็นที่สุดก็ยังติดเชื้อโดยไม่รู้ตัว เข้าร่วมด้วย และเลือดจะเดือดลูเชงและมันโรเดินช้าๆไปยังสนามแข่งขันดาวเคราะห์น้อย ทุกๆย่างก้าวที่พวกเขาก้าวไปจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ของทั้งสองคนเพิ่มขึ้นหนึ่งจุด และบรรยากาศบนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวก็เริ่มมีความกระตือรือร้นมากขึ้น ไม่ใช่แค่คนธรรมดาเท่านั้น แต่ยังมีบุคคลระดับผู้บรรยายที่นั่งอยู่ในการต่อสู้จริงคาวลี่ใน เมื่อเผชิญหน้ากับการต่อสู้ที่กำลังจะเกิดขึ้น พวกเขาทั้งหมดนั่งตัวตรงและเอนไปข้างหน้าเล็กน้อย ราวกับว่าพวกเขาต้องการที่จะเห็นอย่างชัดเจนและระมัดระวังมากขึ้น และเป็นประธานประจำเขตดาวของตน ดันลอบและประธานเขตฮิลสตาร์มองหน้ากันอย่างพร้อมเพรียง ดูสงบเหมือนปกติมีคลื่นใต้น้ำที่ซัดสาดอยู่ด้านล่าง และลมหายใจของการแข่งขันที่เงียบงันก็กระจายไปในอากาศอย่างรวดเร็ว การต่อสู้ครั้งนี้ยังเป็นการต่อสู้สูงสุดระหว่างตำนานใหม่และตำนานเก่า คาดหวังมากคาดหวังไว้มาก